พิธาควงพิพิมร่วมอาลัยคุณพ่อแอฟทักษอร ปีใหม่สวมกอดน้องอบอุ่น เป็นภาพสุดประทับใจ นับเป็นคืนที่ 4 หลังจากแอฟทักษอรสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ โดยมีพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 23 ดุรงคพิทยา วัดธาตุทอง กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2566 โดยมีพี่น้องและคนสนิทในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก วันที่ 5 ตุลาคม 2566 พิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้พาน้องพิพิม ลูกสาวมาร่วมสวดอภิธรรมด้วย โดยน้องปีใหม่ได้เดินออกมาต้อนรับ พร้อมสวมกอดกับน้องพิพิมอย่างอบอุ่น ขณะที่แอฟทักษอรเดินออกมารับพร้อมยกมือไหว้พิธา จากนั้นได้เชิญทั้งคู่เข้าไปนั่งด้านในค่ะ